สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าววันนี้ เราก็จะมาทันข่าวพยากรณ์อากาศกันนะครับว่าทิศทางและก็ที่ไหนจะเกิดขึ้นอย่างไรสำหรับประเทศไทยของเรานั่นเองครับสำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้ก็คือ สภาพอากาศก็จะร้อนถึงร้อนจัดทั้งภาคเหนืออีสาน และจะมีฝุ่นควันเพิ่มขึ้นมากด้วย ขณะที่ภาคใต้ก็จะเจอฝนส่วนกทมจะร้อนมากแต่ฝุ่นละอองลดลงด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับ มาดูที่กรมอุตุก็ได้พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศที่ต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศที่ร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนั่นเองครับ และก็จะมีอากาศที่ร้อนจัดบางพื้นที่ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างด้วยภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งได้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือก็ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยทั้งภาคใต้และทะเลอันดามัน ก็ทำให้ภาคใต้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งด้วยนะครับ เราก็มาดูกันว่าฝุ่นละอองในระยะนี้ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกก็มีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยเนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็คอยพัดปกคลุมทำให้บริเวณดังกล่าว ระบายอากาศได้ดีขึ้นนั่นเองก็นี่คือสาเหตุของกรุงเทพที่ลดลงนั่นเองครับมาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็มีดังนี้เลยนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ลมตะวันตกความเร็วที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราหันมาดูกันที่ภาคกลางกันบ้าง อากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดก็คือ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศา ลมใต้ความเร็วที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกก็คืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสี่สิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเอง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเองครับ ไปดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันบ้าง อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ก็ถือว่ามากหน่อยทางภาคใต้ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และก็สตูลนั่นเอง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร
ข้างหน้าตามแผนผังนี้เลยนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่ง เมตรนั่นเองครับ เราก็มาดูกันที่กรุงเทพและปริมณฑล อากาศก็ร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำที่สุดจะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศา ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง อย่างไรก็กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็จะได้รู้ดินฟ้าอากาศของแต่ละวันที่เราจะเอามาอัปเดตให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับ